น้องๆ หนูๆ ใกล้เปิดเทอมกันแล้วนะคะ และอากาศที่เปลี่ยนแบบนี้ก็ทำให้ป่วยง่ายแล้วก็ติดต่อกันง่ายด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาฟังวิธีการดูแลเมื่อลูกป่วยเป็น อาร์ เอส วี เบื้องต้นกันค่ะ รู้ไหมคะว่าหลอดลมของน้องๆ หนูๆเนี่ยมีขนาดเล็กเท่าหลอดยาคูลเลยนะ ถ้ามีเสมหะเหนียวๆจะทำให้อุดตันหลอดลมได้ค่ะ แล้วการอุดตันเนี่ยจะทำให้น้องๆหนูๆเนี่ยหายใจลำบากแล้วก็หอบเหนื่อย เราจะต้องทำให้เสมหะเนี่ยไม่เหนียวและจะได้ไม่อุดตันค่ะ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ปริมาณน้ำที่กิน หนึ่ง วันจะต้องเพียงพอ ปริมาณน้ำที่เพียงพอเนี่ยสามารถดูตามน้ำหนักของลูกเราได้เลยนะคะ ปริมาณน้ำที่น้ำผึ้งพูดถึงก็หมายถึงของเหลวทั้งหมดเลยค่ะ เช่น นม น้ำ หรือว่าน้ำซุป สอง อย่าเปิดแอร์เย็นจนเกินไป เพราะว่าจะทำให้หลอดลมแห้งแล้วก็เกิดเสมหะเหนียวได้ค่ะ สาม ใช้เครื่องทำความชื้น เครื่องทำไอน้ำ หรือเครื่องพ่นยา สี่ ระวังการใช้ยาลดน้ำมูกที่มีส่วนผสมดังต่อไปนี้ ส่วนผสมของคลอเฟนิรามีน บอมเฟนิรามีน และเฟนไฮตามีน ยาเหล่านี้เนี่ยจะช่วยลดอาการแพ้แล้วก็ลดน้ำมูกได้ดีมากๆ แต่ยากลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้เสมหะเหนียวได้ค่ะ ดังนั้นเด็กที่เป็น อาร์ เอส วี แล้วมีอาการไอมากๆ จึงไม่ควรใช้ยาพวกนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทราบว่าลูกของเราเป็น อาร์ เอส วี หรือเปล่า ควรมีชุดตรวจ Wilbur ติดบ้านไว้นะคะ เพราะชุดตรวจ Wilbur เนี่ยสามารถตรวจหาเชื้อไวรัสได้ถึง ห้า สายพันธุ์ ได้แก่โควิด สิบเก้า อาร์ เอส วี อะดีโนไวรัส ไข้หวัดฟลู เอ และไข้หวัดฟลู บี ค่ะ มีติดบ้านไว้ใช้สะดวกทราบผลไว รู้เร็วรักษาเร็วจะได้ปลอดภัยนะคะ อยากทราบข้อมูลข่าวสารดีๆอย่างนี้ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยค่ะ